พูดไม่กล่าว แล้วฉันจะรู้อะไรของนี้
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไปซะแล้ว
อ้าวรีบไปไหนแล้วมา
เน็ตเน็ตทั้งหมด
เน็ตหมดอ่ะเอามาข้างล่างสุดเลยแล้วกัน
ชวนมุกดาดิ
มุกดาไม่ได้เข้ามา
ลองชวนมุกดาได้ไหม ขอร้อง
ถ้ามุกดาเข้ามาก็ได้ เข้ามาก็ได้
ชวนชวนมุกดาได้ไหม
อ่ะเอ๊ะเอ็งไลน์เอ็งเอ็งไลน์ไปมีไลน์ปะ เออ
ครับ อืมชวนมุกดาได้ไหม
ไม่ได้ยินเสียงผู้จัดการไหมอืม
ทำงานไปก่อน
อะไร
มึงกลายบอกทำงานไปก่อน ถึงมันอีเลงไม่ได้
เอ้ยเอ้ยมันเป็นมายากลถ้าพูดว่าเอาผ้าปิดหน้าแล้วน่าจะเปลี่ยนเอาลองดูอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ
เละ
เอาหนึ่งสองสามปั๊บ หนึ่งสองสามปั๊บ เฮ้ยสุดยอดอะปั๊บ เหมือนเดิมปั๊บ
อ้าวทำไมเหมือนเดิม
อ้าว ปั๊บ
แล้วคนก็จะแคปเราไปลง
ไม่มีใคร ไม่มีไม่มีคนรับเลยอ่ะ ทำไมไม่รับกันนะครับ ผมนับหนึ่งสามถ้าไม่รับเนี่ยผมจะไม่รับแล้วนะ
ขออีกทีหนึ่ง
ผมนับหนึ่งสามถ้าไม่รับผมจะรับแล้วนะ อ่าโทรไปอีกคนหนึ่งเล่นอะไรกัน
เรามีมุกใหม่ๆมาไหม
อ่านิ้วใหม่อ่ะ
ยูโรช่วงนี้แต่ง